สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับ The Codex เช่นเคยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับ Content Dead by Daylight เหมือนที่เคยดูนะครับ ถ้านับวันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเวลากว่า 2 วันนะครับ เกือบ 3 วันแล้วที่ Pinhead เนี่ยหรือ The Cenobite เข้ามาในเกม Dead by Daylight เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดข้อมูลของไอเจ้า Pinhead หรือไอ Cenobite เนี่ยให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ แล้วก็พูดถึงความประทับใจแรกนะครับ เกี่ยวกับตัวละคร The Cenobite นี้ให้ทุกท่านได้รับรู้ด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็สามารถกดกระดิ่งที่ด้านข้างได้นะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ Pinhead นะครับเป็นตัวละครที่เดิน 4.6 ธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรโดดเด่นจากตัวละครอื่นนะครับ แต่ที่โดดเด่นก็คือแอนิเมชันการตีแอนิเมชันการพังไม้ยกเซอร์นะครับ หรือเปิดตู้นะครับ แล้วก็ไอ้นี่ด้วยพังเครื่อง อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ unique อยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผลต่อ gameplay อะไรมากนะครับ ไอสิ่งที่ผมคิดว่ามีผลต่อ gameplay เลยนั่นก็คือแอนิเมชันการตีนะครับแอนิเมชันการตีของ Pinhead เนี่ยมันดูค่อนข้างที่จะดูยากพอสมควรเลยนะครับ ถ้ามองจากมุมมองของเซอร์เนี่ยเราจะเห็นเหมือนกับว่า Pinhead เนี่ยไม่ได้ขยับเลยนะ แต่ว่าจะมีแสงอะไรก็ไม่รู้นะครับ มาฟาดใส่เราครับ อันนี้จากมุมมองของเซอร์นะครับ แต่ว่าในมุมมองของ Pinhead เนี่ยเราจะเห็นว่าเราเนี่ยยกมือขึ้นแล้วก็เสกโซ่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ฟาดขึ้นไปทำให้มีแสงสีฟ้านะครับ ไอแสงสีฟ้าเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เขาเรียกว่าคนเนี่ยหรือผู้เล่นฆาตกร Pinhead เนี่ยค่อนข้างที่จะงงครับว่าจริงๆแล้วระยะของมันเนี่ยอยู่ที่แสงสีฟ้าหรือว่าโซ่ที่ทำให้เกิดแสงสีฟ้ากันแน่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูจาก gameplay ของหลายๆคนนะครับ หรือคนที่เคยลองเล่นมาแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าไอระยะการตีของ Pinhead เนี่ยมันดูสั้นสั้นกว่าปกตินะครับ ซึ่งที่ผมคิดว่ามันดูสั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าไอแอนิเมชันการตีนั่นแหละ ถัดมาครับก็คือพลังหรือว่า skill นะครับ skill ของ Pinhead เนี่ยในภาษาอังกฤษเขาชื่อว่า Summon of Pain นะครับ ผมไม่รู้ว่าไอภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรนะ ก็คือ skill ของ Pinhead เนี่ยจะคล้ายๆกับเฟดดี้นะครับ ที่จะมีแบ่งเป็น Passive แล้วก็ Active นะครับ Passive ของ Pinhead เนี่ยเมื่อเริ่มเกมนะครับ ทาง รูปของ Survivor ทุกคนเนี่ยจะมีเป็นโซ่ที่คลุมอยู่นะครับ ซึ่งไอโซ่นั้นเนี่ยก็จะมีแสงขึ้นรอบๆวงไปตามกาลเวลานะครับ ก็ยิ่งเวลาผ่านไปเนี่ย แสงมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเต็มวงนะครับ ซึ่งยิ่งไอโซ่นั้นเนี่ยยิ่งใกล้เต็มวงเท่าไหร่เนี่ยทาง sur เนี่ยจะโดนคล้ายๆกับโซ่นะครับ พุ่งเข้ามาหานะครับ คอยขัดจังหวะในการทำอะไรอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งวิธีการแก้เนี่ยก็คือ sur ต้องมองหากล่อง Lament Configuration นะครับ ซึ่ง sur เนี่ยจะสามารถมองเห็นออร่าได้ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะอาจตลอดทั้งเกมหรือเปล่านะครับ เมื่อใดก็ตามนะครับที่ sur ถือขึ้นมาเนี่ยไอโซ่นั้นเนี่ยก็จะหายไปเลยนะครับ ก็คือจะ เริ่มนับใหม่ ไอ้กล่องอันนี้เนี่ยมันมีลูกเล่นอยู่ครับ ก็คือเมื่อใดก็ตามที่ sur ถือขึ้นมานะครับ sur จะไม่สามารถวางมันได้นะครับ นอกจากว่าจะ แก้ไข puzzle มันเท่านั้นนะครับ ซึ่งเมื่อใดก็ตามนะที่ sur คนนั้นเนี่ยแก้ไข puzzle นะฆาตกรก็จะได้รับการแจ้งเตือนพร้อมกับความสามารถใหม่นะครับ นั่นก็คือการ teleport ไปหาคนที่กำลังแก้ไขปริศนานั้น
You opened the box. I came.
ซึ่งเมื่อใดก็ตามครับที่ฆาตกรทำการ teleport ไปหาเนี่ย sur ที่กำลังแก้ไขปริศนากล่องนั้นอยู่เนี่ยก็จะถูกล็อกตรึงไว้กับที่โดยทันทีนะครับ แต่ว่าฆาตกรเนี่ยจะไม่ teleport ไปยังจุดที่ Survivor ยืนอยู่เลยนะครับ แต่ว่าจะ teleport ไปยังบริเวณใกล้ๆอันนั้นนะครับ อาจจะประมาณ 8 เมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับไม่แน่ใจตัวเลขนะครับ ซึ่งถ้ามี sur คนไหนหัวหมอไม่ยอมปล่อยหรือไม่ยอมแก้ปริศนา puzzle ราเมนเนี่ยก็จะโดน debuff ไม่รู้ตัวนะครับ นั่นก็คือไม่สามารถได้ยินเสียงของฆาตกรได้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะไม่เห็นไอ้นี่ด้วยหรือเปล่านะครับไอ้ไฟแดงอะ แล้วก็มาถึงในส่วนของ Active กันบ้างนะครับ Active Ability ของฆาตกรเนี่ย Pinhead เนี่ยจะมีความสามารถในการวางคล้ายๆกับประตูวาร์ปนะครับ อารมณ์เหมือนกับ Blink ของ Nurse นะครับที่ใช้ Add-on บอกจุดนะครับว่าจะ Blink ไปตรงไหนนะครับอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ เมื่อฆาตกรกด skill นะครับฆาตกรจะสามารถ เขาเรียกว่าเหมือนกับปล่อยวาร์ปนะครับปล่อยประตูออกไปนะครับ ซึ่งไอประตูนั้นเนี่ย ถ้าเราปล่อยไว้เฉยๆเนี่ยเราก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ สามารถปล่อยทะลุได้นะครับปล่อยไปชั้น2นะครับปล่อยทะลุกำแพงได้นะครับ ซึ่งเมื่อเรากดคลิกซ้ายเนี่ยมันจะทำการปล่อยโซ่ไปนะครับ ซึ่งไอโซ่นั้นเนี่ยเราสามารถควบคุมได้นะครับ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถคุมไปโดนกับ Survivor ได้เนี่ย Survivor คนนั้นเนี่ยจะโดน โซ่ตรึงนะครับโดยทันที ซึ่งผู้รอดชีวิตที่โดนโซ่ไอ้นี้ตรึงเนี่ยจะไม่สามารถวิ่งได้นะครับ หรือ เดินหนืดมากนะครับ ก็อารมณ์ประมาณเหมือนกับขวดม่วงของตัวตลกอะครับ แต่จะแตกต่างตรงที่ว่า sur นั้นเนี่ยจะสามารถ สะบัดโซ่หลุดได้นะครับ โดยการกดคลิกซ้ายค้างนะครับ ไม่ต้องกดคลิกซ้ายย้ำๆนะครับ กดคลิกซ้ายค้างมันจะ สะบัดโซ่ทั้ง 3 อันให้ออกให้เลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เป็นพลังของ The Cenobite หรือว่า Pinhead นะครับ ซึ่งมันอาจจะดูเข้าใจยากนะครับ แต่ว่าผมว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรอย่างที่คิดนะครับ ถัดมาที่ perk ของ The Cenobite กันบ้างนะครับ perk แรกเนี่ยมีชื่อว่า Deadlock นะครับ perk นี้นะครับความสามารถของมันก็คือเมื่อใดก็ตามนะครับที่มี sur ปั่นไฟเสร็จนะครับ เครื่องที่ถูกปั่นได้เยอะที่สุดในเวลานั้นเนี่ยจะถูกล็อกโดยทันทีนะเป็นเวลา 30 วิ ถัดมา perk ที่ 2 ครับ Hex Plating อันนี้เป็น perk คำสาปนะครับ ความสามารถของมันนะครับนั่นก็คือครั้งแรกที่คุณแขวนผู้รอดชีวิตนะครับผู้รอดชีวิตคนนั้นเนี่ยจะโดนคำสาปไม่รู้ตัวนะครับ ซึ่งจะโดนไปตลอดทั้งเกมเลยนะครับ จนกว่าคุณจะถอนโทเทมอันนั้นทิ้งนะครับ ซึ่งคนที่สามารถถอนโทเทมนั้นได้เนี่ยใน 90 วินาทีแรกเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ถูกคำสาปนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งผู้รอดชีวิตที่โดนคำสาปนี้เนี่ยถ้าอยู่ในระยะ 16 เมตรของโทเทมเนี่ยผู้รอดชีวิตคนนั้นเนี่ยจะเห็นออร่าของโทเทมด้วยนะครับ perk สุดท้ายครับคือ Scourge Hook Gift of Pain นะครับ perk นี้เนี่ยเมื่อเริ่มเกมเนี่ยผู้เล่นจะสามารถเห็นออร่าของ hook เป็นสีขาวนะครับ ซึ่งไอ้ hook นั้นเนี่ยจะเป็น hook ที่โดนคำสาปนะครับ ซึ่งเมื่อใดก็ตามนะครับที่คุณเนี่ยไปแขวน Survivor กับ hook นั้นเนี่ย sur คนนั้นจะติดสถานะเลือดท่วมกับแผลเวอะหวะนะครับ จนกว่าจะได้รับการรักษา และเมื่อใดก็ตามนะครับที่คุณได้รับการรักษาเมื่อไหร่นะครับ หรือก็คือคุณหายดีเมื่อไหร่เนี่ย คุณจะถูกโทษอีกด้วยนะครับ ก็คือ คุณจะทำการ heal คนอื่นช้าลงนะครับ แล้วก็ซ่อมเครื่องช้าลงจนกว่าคุณจะบาดเจ็บอีกครั้งนะครับ หรือก็คือถ้าคุณอยากให้ไอ้ debuff นี้หายไปคุณจะต้องไปให้ฆาตกรตีนะครับ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็น perk ถ่วงเกมที่ค่อนข้างที่จะดีอยู่พอสมควรเลยนะครับ มาถึงที่ความรู้สึกส่วนตัวบ้างแล้วนะครับ หลักๆเลยนะผมคิดว่า Pinhead นะครับหรือ The Cenobite เนี่ยเป็นตัวละครที่ ดูเหมือนจะเก่งนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าไอ้พลังของ Pinhead เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้ยากนะครับ และไอ้ความยากนั้นเนี่ยมันก็ไม่คุ้มกับความเก่งของไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้ด้วยนะครับ และพอเราสามารถคุมไปโดนผู้รอดชีวิตได้เนี่ย ผู้รอดชีวิตนั้นเนี่ยก็ทำแค่ กดคลิกซ้ายค้างนะครับ และก็จะหลุดจากโซ่นั้นอย่างรวดเร็วนะครับ มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยคุ้มนะครับ และในส่วนของ Add-on เนี่ย มันก็ไม่ได้มี Add-on ที่จะเพิ่มระยะเวลาในการหลุดจากโซ่นะครับ ก็คือพลังของ Pinhead ในตอนนี้เนี่ยมันแทบจะไร้ประโยชน์เลยนะครับ ถ้าคุณใช้มันจากที่ไกลๆ แต่มันจะค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ขึ้นมาบ้างนะครับ ถ้าคุณใช้มันกับ loop สั้นๆนะครับ หรือไม่ก็เป็นพวก maze ต่างๆนะครับ เช่นพวก LT หรือพวก maze เทพนะครับ แต่อย่างว่าครับไอโซ่เนี่ยมันขาดง่ายมากครับ แม้กระทั่ง sur เนี่ยพอโดนโซ่แล้วเนี่ย sur สามารถ เดินไปตรงกำแพงโซ่มันก็จะหลุดเลยนะครับ หรือ ขนาด sur โดนโซ่แล้วเนี่ย sur ก็ยังสามารถทำ action ต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพับไม้นะครับ หรือข้ามหน้าต่างก็ยังทำได้นะครับ แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า ไอ้ข้ามหน้าต่างเนี่ย sur สามารถข้ามแบบเร็วแบบ fast wall ได้หรือเปล่า แล้วก็ถึงแม้ว่าไอ้พลังมันสามารถใช้ใน loop สั้นๆได้นะครับ แต่พลังของมันเนี่ยมันก็ดูใช้ยากไปนิดนึงนะครับ ถ้าเทียบกับไอ้ตัวตลกเนี่ย ไอ้ตัวตลกเนี่ยแค่ปาลงพื้นเนี่ยมันก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่าไอ้ Pinhead เนี่ยมันจะต้อง วางจุดนะครับ แล้วก็ปล่อยโซ่ไปให้โดน ถ้าไม่โดนก็เสียเวลาเปล่านะครับ ไหนจะเรื่องกล่องราเมนที่ ฆาตกรเนี่ยหายากมากๆเลยครับ อันนี้ผมอาจจะลืมพูดนะครับ ก็คือฆาตกรเนี่ยก็สามารถใช้กล่องราเมนได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ฆาตกรใช้กล่องราเมนเนี่ย ไอแถบชาร์จโซ่เนี่ยมันจะเต็มโดยทันทีนะครับ แต่ก็อย่างว่าครับมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ไอ้ debuff ที่ว่าเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็ยังไม่ได้โหดมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าเป็น sur ที่ช่ำๆหน่อยผมก็คิดว่าแทบจะถือไปตลอดทั้งเกมก็ยังได้นะครับ ผมเลยคิดว่า Pinhead ในตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เก่งเท่าที่มันควรจะเป็นนะครับ พลังของมันหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันดูเก้ๆกัง ๆ นะครับ มันดูเหมือนไม่เสร็จนะครับ อย่างเช่นไอโซ่ที่ sur โดนเนี่ยที่ผมบอกว่าแค่เดินผ่านกำแพงอ่ะโซ่มันก็ขาดแล้ว ในตอนนี้เนี่ย ขนาดคุณที่เป็นฆาตกรเองอ่ะถ้าคุณไปเดินตัดโซ่นั้นเนี่ยโซ่มันก็ขาดด้วยเช่นกันนะผมก็ยังงงอยู่เลยนะว่าเอ้ยมันอะไรขนาดนั้นเนี่ย สรุปแล้วสิ่งที่ผมคิดว่า Pinhead จะต้องปรับเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ นั่นก็คือแอนิเมชันการตีนะผมคิดว่า Pinhead ควรจะตีไกลกว่านี้อีกสักนิดนึงนะครับ อย่างที่2นะครับนั่นก็คือ ระยะเวลาการปลดโซ่ของ Survivor นะผมคิดว่ามันควรจะนานกว่านี้อีกสักหน่อยนะครับ ให้มันคุ้มค่ากับความยากในการควบคุมโซ่นะครับ แล้วก็ 3 ครับ ฆาตกรเนี่ยไม่ควรจะสามารถเดินปลดโซ่ให้ sur ได้นะครับ แล้วก็4นะครับผมคิดว่า ไอเกจโซ่ที่ผมพูดไปเมื่อตอนแรกเนี่ยผมคิดว่า แค่ sur ถือเฉยๆเนี่ยมันไม่ควรหายไปเลยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยมันก็ควรแค่จะลดนะครับลดไปเรื่อยๆนะไม่ใช่แบบถือปุ๊บหายไปเลย ก็คือถ้าอยากให้ไอเกจอันนั้นเนี่ยมันหายไปเลย ก็ควรที่จะเล่นไอรูบิกอันนั้นเนี่ยให้ ฆาตกรเนี่ยสามารถ teleport ไปหาได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ add-on ครับ add-on ก็ควรจะปรับสักหน่อยนะครับไอ เพิ่มระยะโซ่เนี่ยผมคิดว่ามันไม่จำเป็นเลยนะครับ ก็คือถ้า จะไม่ปรับให้ ระยะเวลาการปลดโซ่นานขึ้นนะก็ควรอย่างน้อยนะก็ควรจะมี add-on ที่จะช่วยเพิ่มระยะเวลาอันนั้นนะครับ สรุปแล้วนะครับ Pinhead ในเซิร์ฟ test ตอนนี้เนี่ยอ่อนแอมากนะครับ ถ้าที่เป็นทีเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่า Pinhead เนี่ยอยู่ระดับไล่เลี่ยกับตัวตลกนะครับ แต่ว่าจะเหนือตัวตลกอยู่มาสักนิดนึงนะเพราะว่า Pinhead เนี่ยสามารถ ถ่วงคนอื่นได้นะครับ แม้ว่า Pinhead จะไม่ได้อยู่ตรงนั้นก็ตามนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข้อมูลแล้วก็ความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ลองเล่น The Cenobite หรือว่า Pinhead นะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่มีฟุตที่ผมเนี่ยได้เล่นไอ้ Pinhead เอาไว้นะ เพราะว่าเซิร์ฟ test เนี่ยหาห้องนานมากเลยนะครับ ถ้าผมตกหล่นอะไรไปเนี่ยผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ คลิปต่อไปจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็สามารถกดติดตามไว้ก่อนได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ The Codex ขอตัวลาไปก่อน ขอให้วันต่อไปเป็นวันที่ดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ